สวัสดีค่ะ พบกับห้องเรียนคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วันนี้เรามาเรียนกันเรื่องของแบบรูป วันนี้เป็นการเรียนครั้งที่ หก แล้วนะคะ ไปพบกันเลยค่ะ มาดูนะคะแบบรูปคืออะไร แบบรูปก็คือความสัมพันธ์ที่แสดงลักษณะสำคัญร่วมกันของชุดจำนวน รูปเรขาคณิตหรืออื่นๆ วันนี้ที่เราจะมาเรียนกันก็คือเรื่องของการใช้สูตรในการคำนวณเพื่อจะหาแบบรูปค่ะ พิจารณาเส้นทแยงมุมของรูปหลายเหลี่ยมต่อไปนี้นะคะ จะเห็นว่าตอนนี้มีรูปสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม ห้าเหลี่ยม หกเหลี่ยม แล้วรูปแปดเหลี่ยมมีเส้นทแยงมุมทั้งหมดกี่เส้น นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ รูปแปดเหลี่ยมมีเส้นทแยงมุมทั้งหมดกี่เส้น ไปดูวิธีคำนวณกันค่ะ เริ่มจากรูปสามเหลี่ยม ฝึกการสังเกตก่อนนะคะ สามเหลี่ยมมีเส้นทแยงมุมไหมคะ ไม่มีค่ะ สามเหลี่ยมไม่มีเส้นทแยงมุมนะคะ เส้นทแยงมุมคือเส้นที่ลากจากมุมยอดด้านหนึ่งไปยังอีกด้านหนึ่งนะคะ ของรูปเหลี่ยมนั้นๆ ไปดูรูปสี่เหลี่ยมค่ะ มีเส้นทแยงมุมสองเส้นด้วยกันนะคะ ซึ่งถ้าเราคิดจากภาพก็คือเส้นที่หนึ่งไปบวกกับเส้นที่สองนะคะ หนึ่งบวกหนึ่ง ต่อไปไปดูรูปห้าเหลี่ยมค่ะ ห้าเหลี่ยมเส้นทแยงมุมจะเป็นรูปดาวนะคะ มีเส้นทแยงมุมทั้งหมดห้าเส้นด้วยกันนะคะลองนับเป็นคู่ๆนะคะ ในเส้นทแยงมุมจากมุมหนึ่งมุมสามารถลากเส้นทแยงมุมไปได้สองเส้นนะคะ ได้สองคู่ด้วยกัน แล้วก็เหลืออีกหนึ่งเส้นนั่นก็คือสองบวกสองบวกหนึ่งนะคะ มาดูรูปหกเหลี่ยมมีเส้นทแยงมุมกี่เส้นนะคะ นั่นคือเก้าเส้นด้วยกัน มาดูว่าหนึ่งมุมสามารถลากเส้นทแยงมุมไปได้กี่เส้นด้วยกันนะคะหนึ่งมุมจะได้สามเส้นนะคะ อ่ะดูนะคะ สามเส้นมาสองคู่ด้วยกัน มีสามเส้นอยู่สองชุดนะคะ ที่เหลือก็คือสองและก็หนึ่งนะคะสาม สอง หนึ่งอ่ะรูปสามเหลี่ยมไม่มีเส้นทแยงมุม สี่เหลี่ยมมีเส้นทแยงมุมสองเส้น รูปสามเหลี่ยม ไม่มีเส้นทแยงมุม รูปห้าเหลี่ยมก็มีอยู่ทั้งหมดห้าเส้น และรูปหกเหลี่ยมมีเก้าเส้น ถ้านักเรียนใช้การคิดในลักษณะนี้อาจต้องใช้เวลาในการคำนวณนานหน่อย และก็อาจจะสับสนได้นะคะ ลองมาดูสูตรนี้นะคะ สูตรดังต่อไปนี้ค่ะ นั่นก็คือ n คูณด้วย n ลบสามหารด้วยสอง เมื่อตัว n นั้นก็คือ จำนวนเหลี่ยมนั่นเองค่ะไปดูซิว่าเราจะคำนวณได้อย่างไรรูปสามเหลี่ยมก็คือสามคูณกับสามลบสาม สามลบสามได้ศูนย์ ศูนย์คูณสามได้ศูนย์ ศูนย์หารสองก็ได้ศูนย์เห็นไหมคะ มาดูรูปสี่เหลี่ยมค่ะถ้าใช้สูตรในการคำนวณสี่เหลี่ยมก็คือสี่ สี่ลบสามได้หนึ่ง หนึ่งคูณสี่ได้สี่ สี่หารสองได้สองเส้นค่ะมาดูรูปห้าเหลี่ยมค่ะ ห้าเหลี่ยมก็คือห้าลบสามได้สอง สองคูณห้าได้สิบ สิบหารสองได้เท่ากับห้าเส้นค่ะแล้วรูปหกเหลี่ยมล่ะคะ ก็คือเอาหกไปลบสามค่ะหกลบสามได้สาม สามคูณหกเท่ากับสิบแปด สิบแปดหารสองได้เท่ากับเก้าค่ะ ต่อไปและรูปเจ็ดเหลี่ยมล่ะคะ เจ็ดเหลี่ยมก็คือเจ็ดลบสามได้สี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดหารสอง สิบสี่เส้นค่ะมาดูที่โจทย์ถามเลยรูปแปดเหลี่ยมมีเส้นทะแยงมุมกี่เส้นนั่นก็คือ แปดลบสามได้ห้า ห้าคูณแปดเท่ากับสี่สิบ สี่สิบหารสองได้เท่ากับ ยี่สิบค่ะดังนั้นข้อนี้รูปแปดเหลี่ยมมีเส้นทะแยงมุมยี่สิบเส้นสูตรนี้จำไว้นะคะว่าการหาเส้นทะแยงมุมของรูปหลายเหลี่ยมสามารถคำนวณได้จากสูตร n คูณด้วย n ลบสามหารสองค่ะ พิจารณาแบบรูปแล้วเติมคำตอบลงไปนะคะรูปที่หนึ่งรูปที่สองรูปที่สามรูปที่สี่แล้วก็ไปรูปที่แปดว่ามีก้านไม้ขีดกี่ก้านค่ะมาพิจารณารูปที่หนึ่งกันก่อนนะคะรูปที่หนึ่งจะเห็นว่ามีก้านไม้ขีดทั้งหมดหกก้านด้วยกันในที่นี้เดี๋ยวครูจะใส่สีลงไปให้เห็นถึงความแตกต่างครูใส่สีแดงไปทั้งหมดสี่ก้านนะคะแล้วก็เหลืออีกสองก้านใช้สีม่วงนะคะ สองบวกสี่รูปที่หนึ่งมีสองก้านอยู่หนึ่งครั้งมีสี่ก้านอยู่หนึ่งครั้งค่ะนี่คือรูปที่หนึ่งรูปที่สองค่ะสีม่วงมีอยู่หนึ่งนะคะเราหาความเหมือนก่อนรูปที่สามใส่สีม่วงที่อยู่ด้านซ้ายมือไว้ก่อนนะคะรูปที่สี่ก็เช่นเดียวกันส่วนด้านขวามือจะมีลักษณะที่เรียกว่าคล้ายๆกันและก็มีความสัมพันธ์กันนะคะตอนนี้สีม่วงเหมือนกันดังนั้นทุกรูปเราจะบวกสองหมดเลยรูปที่หนึ่งเกิดจากสี่บวกสองนะคะมีสี่หนึ่งครั้งรูปที่หนึ่งรูปที่สอง มีสี่สองครั้งนะคะมีสี่อยู่สองครั้งด้วยกันที่มาวางเรียงกันนะคะก็คือสี่คูณสองบวกสองรูปที่สามมีสี่อยู่จำนวน สามครั้งค่ะนั่นก็คือสี่คูณด้วยสามและก็บวกสองนะคะและรูปที่สี่ก็มีสี่อยู่สี่ครั้งดูความสัมพันธ์ของรูปที่กับจำนวนก้านไม้ขีดสี่ก้านนะคะดังนั้นสามารถเอามาเขียนสูตรได้ดังต่อไปนี้เลยค่ะสูตรที่ได้ก็คือสี่คูณด้วย n บวกสองเมื่อ n ก็คือรูปที่นั่นเองค่ะรูปที่หนึ่งรูปที่สองรูปที่สามรูปที่สี่ n หมายความว่ารูปที่นะคะความหมายของตัว n ในที่นี้อ่ะมาดูรูปที่หนึ่งนะคะ สามารถคำนวณได้ก็คือสี่คูณหนึ่งบวกสองนะคะมีคำตอบไว้ในใจก่อนรูปที่สองก็คือสี่คูณสองบวกสองค่ะรูปที่สามก็คือสี่คูณด้วยสามบวกด้วยสอง รูปที่สี่ก็คิดได้จากสี่คูณสี่บวกสองดังนั้นรูปที่แปดก็คำนวณได้จากอะไรก็คือสี่คูณด้วยแปดบวกสองไปหารูปที่เท่าไหร่ก็ได้นะคะถ้าเราสามารถคิดสูตรออกมาได้อย่างนี้นะคะไปดูรูปที่หนึ่งได้เท่าไหร่คะ ได้หกค่ะรูปที่สอง สี่คูณสองได้แปด แปดบวกสองได้สิบค่ะรูปที่สาม สี่ สาม สิบสอง สิบสองบวกสองสิบสี่รูปที่สี่ สี่คูณสี่ สิบหก สิบหกบวกสองเท่ากับสิบแปดและรูปที่แปดก็คือสี่คูณด้วยแปดค่ะ สี่ แปด สามสิบสอง สามสิบสองบวกสองได้สามสิบสี่หาสูตรให้เจอค่ะ มาพิจารณาแบบรูปและเติมคำตอบนะคะมาดูข้อนี้เมื่อกี้หาก้านไม้ขีดแล้วต่อไปเรามาหาจำนวนจุดกันค่ะมาดูว่ารูปที่หนึ่งมีจุดกี่จุด รูปที่หนึ่งก็มีจุดเดียวนะคะสังเกตรูปที่สองค่ะนักเรียนจะมองจากบนลงล่างหรือจากซ้ายไปขวาจากล่างขึ้นบนก็ได้ในที่นี้คุณครูเอาจากซ้ายไปขวานะคะ อ่าหนึ่งจุด กับสีแดงอีกสองจุดนั่นก็คือหนึ่งบวกสองค่ะได้สามมาดูรูปที่สามจากซ้ายไปขวานะคะหนึ่งจุดสองจุดแล้วก็สามจุดค่ะสีดำสีแดงสีม่วงรูปที่สามก็คือจากหนึ่งบวกสองบวกสามต่อไปมาดูรูปที่สี่ค่ะ อ่าเห็นไหมคะรูปที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่สีดำสีแดงสีม่วงและก็สีเหลืองดังนั้นรูปที่สี่ก็คือหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่มาดูความสัมพันธ์ค่ะรูปที่หนึ่งบวกกันแค่ตัวหนึ่งตัวเดียวรูปที่สอง หนึ่งไปบวกถึงสองรูปที่สาม หนึ่งบวกสองบวกสามรูปที่สี่ หนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่ดังนั้นรูปที่ห้าก็หนึ่งถึงห้ามาบวกกันนะคะรูปที่หกก็หนึ่งบวกกันถึงหกรูปที่เก้าก็หนึ่งบวกกันถึงเก้านั่นเองค่ะมาคำนวณโดยใช้สูตรที่ว่าก็คือ หนึ่งบวกสองบวกสามบวกจุดจุดจุดบวก n ก็คือบวกไปถึงรูปที่กำหนดค่ะกำหนดไปถึงเท่าไหร่ก็บวกไปถึงเลขตัวนั้นยังจำได้ไหมคะการบวกเลขที่เรียงตัวนะคะตัวเลขเรียงตัวที่เริ่มจากหนึ่งใช้สูตรว่าอย่างไร สูตรที่ว่าก็คือต้นบวกปลายแล้วไปคูณปลายหารสองนั่นเองค่ะต้นบวกปลายคูณปลายหารสอง ไปดูเลยค่ะรูปที่หนึ่งได้หนึ่งรูปที่สองได้สามบวกธรรมดาก่อนรูปที่สองได้ รูปที่สามได้หกรูปที่สี่ได้สิบและรูปที่เก้า ได้สี่สิบห้า สี่สิบห้าก็คือเก้าไปบวกหนึ่งนะคะได้สิบ สิบคูณกับปล ก็คือสิบคูณเก้า สิบเก้าเท่ากับเก้าสิบ เก้าสิบหารสองได้สี่สิบห้านั่นเองค่ะจำไว้อีกสูตรหนึ่งต้นบวกปลายคูณปลายหารสองการบวกเลขเรียงตัวที่เริ่มจากหนึ่งนะคะใช้เฉพาะเลขที่เริ่มด้วยเลขหนึ่งเท่านั้นนะคะสูตรนี้ มาดูตัวอย่างต่อไปค่ะมีรูปสีแดงที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมอยู่นะคะรูปที่หนึ่งรูปที่สองรูปที่สามและรูปที่สี่ถามว่ารูปที่สิบต้องใช้สีแดงกี่แผ่นค่ะมาดูคำนวณอย่างไรเอ่ยข้อนี้รูปที่หนึ่งมีอยู่สี่แผ่น เรานับได้ถ้ามีรูปแต่ว่านักเรียนคงจะไม่ต่อรูปไปจนถึงรูปที่สิบนะคะมาดูรูปที่หนึ่งคิดคำนวณได้อย่างไรข้อนี้ต้องมองแบบเฉียงเฉียงหน่อยนะคะอ้าเฉียงแนวนี้นะคะ จะเห็นว่าถ้าเฉียงแนวนี้จะได้สองแถวแถวละสองแผ่นดังนั้นก็คือสองคูณสองค่ะมาดูรูปที่สองมองแนวเฉียงกันหน่อย เห็นไหมคะจะได้สามแถวใครจะเฉียงแบบนี้หรือเฉียงแนวแนวนี้ก็ได้นะคะจะได้สามแถวแถวละสามชิ้นก็สามคูณสามการคูณเลขซ้ำมาแล้วมันคือเลขยกกำลังนั่นเองค่ะสามคูณสามได้เก้ารูปที่สามดูแนวเฉียงนะคะจะเห็นกี่แถวเอ่ยอ่าเฉียงแนวแนวนี้ก็ได้สี่แถวแถวละสี่แผ่นก็คือสี่คูณสี่มีค่าเท่ากับ สิบหกค่ะอ่ามาดูต่อนะคะและรูปที่สี่ล่ะคะรูปที่สี่มองแนวเฉียงก็ได้ห้าแถวแถวละ ห้าแผ่นก็คือห้าคูณห้าเท่ากับยี่สิบห้านั่นเองค่ะนี่คือสูตรของการใช้เลขยกกำลังหรือการคูณเลขซ้ำแต่สังเกตดีๆรูปที่กับเลขที่นำมาคูณกันจะต่างกันอยู่หนึ่งนะคะดังนั้นรูปที่ห้าก็คือ หกคูณด้วยหกแล้วรูปที่สิบล่ะคะ ก็ต้องใช้สิบเอ็ดคูณด้วยสิบเอ็ดคำตอบที่ได้ของข้อนี้ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนั่นเองค่ะสามารถหารูปที่เท่าไหร่ก็ได้ถ้าหารูปที่เก้าสิบเก้านักเรียนก็ต้องใช้รูปร้อยคูณด้วยหนึ่งร้อยนะคะ